ถอนเงินกับโบรกเกอร์ XM ได้ง่ายแถมไวมากๆค่ะ โดยในวันนี้นะคะทาง TradeRider เนี่ยก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการถอนเงินกับทางโบรกเกอร์ XM กันค่ะว่าจะมีขั้นตอนยุ่งยากไหมนะคะ เงินกว่าจะเข้าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยรวดเร็วหรือเปล่ามาดูกันเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนการถอนเงินออกจากบัญชีซื้อขาย XM นะคะ ทุกคนสามารถทำการถอนเงินไปพร้อมๆกับแอดมินได้เลยนะคะเมื่อเรานะคะเข้าสู่พื้นที่สมาชิกของทาง XM กันแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปที่ตัวเลือกถอนเงินตรงแถบเมนูด้านบนตรงนี้เลยค่ะ จากที่เรานะคะคลิกปุ่มถอนเงินแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราถอนเงินอยู่ 3 ช่องทางค่ะ จะมี Online Bank Transfer Neteller แล้วก็ Skrill ค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะทางแอดมินก็จะเลือกเป็น Online Bank Transfer ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดปุ่มถอนเงินได้เลยค่ะ พอเรานะคะเข้ามาสู่หน้าถอนเงินแล้ว ก็ทำการเลือกธนาคาร แล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะทำการใส่ยอดเงินที่ต้องการถอนได้เลย เสร็จแล้วก็คลิกในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดร้องขอค่ะ พอเรานะคะได้รับอีเมลยืนยันการถอนเงินจากระบบแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้ถอนเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเงินที่เราถอนนะคะ ก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเราภายในไม่กี่นาทีเลยค่ะ ซึ่งการฝากถอนเงินของทางโบรกเกอร์ XM นะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะสามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 5 ดอลลาร์ขึ้นไป แล้วก็ไม่มีการจำกัดยอดถอนเงินสูงสุดอีกด้วยค่ะ โดยการถอนเงินผ่าน Online Bank Transfer นะคะ ที่เราได้ทำการทดลองได้ลองถอนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ระบบนะคะก็จะดำเนินการและเราเนี่ยก็จะได้รับเงินทันทีเลยค่ะ แต่สำหรับการถอนเงินด้วยการโอนผ่านธนาคาร บัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยก็อาจจะได้รับเงินนะคะ เข้าบัญชีโดยประมาณ 2-5 วันทำการค่ะ และถ้าคำขอถอนเงินของเรานะคะ ได้รับการดำเนินการไปแล้ว เราจะไม่สามารถยกเลิกการถอนเงินได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบให้ดีก่อนทำการถอนเงิน รวมไปถึงตรวจสอบช่องทางการถอนเงินนะคะ ให้เป็นช่องทางเดียวกันกับที่เราได้ทำการฝากเงินเข้าไปอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเรานะคะทำการฝากเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยคำขอถอนเงินทุกครั้งนะคะ จะต้องกลับคืนไปยังบัตรนั้นๆ ที่เราได้ทำการฝากนั่นเองค่ะ ส่วนโบนัสจากโบรกเกอร์ที่เราได้มานะคะ จากโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถถอนออกมาได้นะคะทุกคน แต่ว่าเรานะคะสามารถที่จะถอนกำไรที่ได้จากการเทรดนะคะ จากโบนัสนี้ได้ค่ะ โดยโบนัสนะคะก็จะถูกหักไปตามสัดส่วนของยอดเงินที่เราได้ถอนนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการถอนเงินกับโบรกเกอร์ XM หากใครมีปัญหาเรื่องการถอนเงินหรือปัญหาด้านไหนๆก็ตามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TradeRider ด้วยนะคะ